สวัสดีค่ะกระซิบบอกเล่ายินดีต้อนรับทุกๆท่านเลยนะคะ กดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะคะ
รถกระบะทรงหล่อๆนะคะ พร้อมขับค่ะ อัตราการเร่งดีทรงสวยด้วยนะคะ พร้อมลุยได้เลยค่ะทุกท่านกับเชฟนะคะ เชฟปี 2014 ค่ะ 6 เกียร์นะคะ เครื่องดีเซลค่ะ 2,500 ซีซี ดีเซลคอมมอนเรล เครื่องดีสีสันดูสวยค่ะ เป็นรถกระบะตัวสูงนะคะ ภายในกว้างสะอาดค่ะ เกียร์ธรรมดา ช่วงล่างดีภายในสะอาดภาษี 68 เล่มครบค่ะ อยู่โพธารามนะคะ จังหวัดราชบุรีค่ะ คันนี้ 139,000 บาท ราคาเงินสดนะคะ รถกระบะมือสองแคปเปิดได้ ใช้งานวิ่งได้ค่ะทุกท่าน เป็นเชฟนะคะ แล้วเรื่องอะไรถึงแม้ว่าจะไม่มีศูนย์ในไทยแล้วนะคะ แต่ก็ยังใช้กับรุ่นอื่นได้อยู่นะคะ สนใจทักคุยโดยตรงค่ะ และนัดหมายล่วงหน้านะคะ ในการเดินทางไปดูตัวรถ ในการขอข้อมูลเกี่ยวกับรถยนต์เพิ่มเติม ท่านโทรติดต่อผู้ขายโดยตรงค่ะ ตามเบอร์โทรต่อใต้คลิปได้เลย แอดมินใส่เบอร์โทรให้เรียบร้อยแล้วนะคะ จะได้สะดวกต่อการนัดดูรถนะคะ เพราะแอดมินเองก็ไม่ใช่ผู้ขายค่ะ ในวันนี้สวัสดีค่ะ